ช่วงเวลาของรายการท่องโลกสุขภาพกับโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรวันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อรายการที่มีชื่อว่าบริจาคอวัยวะสร้างกุศลผู้ให้สร้างชีวิตใหม่ผู้รับโดยมีผู้ร่วมรายการก็คือคุณดุษฎีแก้วจงประสิทธิ์หรือพี่เป้พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรที่นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะพี่เป้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องบุ๋ม
แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะก็ชื่อดุษฎีแก้วจงประสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรค่ะ แต่ว่าในวันนี้ได้
ค่ะ
มีโอกาสมาทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ก็คือพยาบาลผู้ประสานของสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็คือบริจาคอวัยวะสร้างกุศลผู้ให้สร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้รับนะเอาเป็นว่าเรามาเข้าประเด็นแล้วก็เนื้อหาที่น่าสนใจกันเลยก็แล้วกันเนาะเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะ กับคำว่าบริจาค ร่างกายเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไรคะพี่เป้คะ
ค่ะขอบคุณน้องบุ๋มมากนะคะพอดีคำถามนี้เป็นคำถามที่
ค่ะ
มีผู้ที่สนใจแล้วก็ถามมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
ก็อยากอธิบายนะคะว่าการบริจาคอวัยวะเนี่ยก็คือการมอบอวัยวะเพื่อนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่อวัยวะนั้นๆน่ะเสื่อมสภาพล้มเหลวไป
อืม ค่ะ
ส่วนกรณีของบริจาคร่างกายเนี่ยจะเป็นลักษณะการอุทิศร่างกายให้กับนักศึกษาแพทย์ไป
ค่ะ อ๋อ
ใช้ศึกษาเท่ากับว่าเป็นอาจารย์ใหญ่นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะต่างกัน
และอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
กรณีของผู้บริจาคอวัยวะเนี่ยก็ต้องเป็นผู้บริจาคที่เสียชีวิตจาก ภาวะสมองตายเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งภาวะสมองตายเนี่ยอาจจะเกิดจากการเรื่องของการอุบัติเหตุหรือเรื่องของใดๆที่ทำให้แกนสมอง
อืม
ที่เสียหน้าที่ไปโดยปริยายไม่สามารถคืนกลับมาได้อันนั้นเราก็จะถือว่าเป็น
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตจากสมองตายค่ะถึงจะสามารถบริจาคอวัยวะได้ค่ะค่ะ
ค่ะ อวัยวะได้ ค่ะ ก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
สำหรับการบริจาคอวัยวะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นข้อความเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะกับการบริจาคร่างกายที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็สงสัย
ใช
บางคน่ไม่เข้าใจเขาคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าเหมือนกันด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่
นะ
มีประชาชนผู้ที่สนใจเข้ามาอยากจะทำก็เราเลยต้อง ขออนุญาตถามตรงๆว่าต้องการอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นจึง
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยต้องมีวิธีการที่จะอธิบายเพื่อให้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่ถูกประสงค์ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวตรงนี้นะคะสำหรับ คำถามต่อไปนะคะที่จะถามพี่เป้นั่นก็คือ และทีนี้ถ้าการบริจาคอวัยวะมีลักษณะรูปแบบการบริจาคแบบนี้ แล้วใครกันล่ะที่จะสามารถบริจาคอวัยวะได้บ้างคะ
ค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยรายละเอียดของผู้บริจาคอวัยวะนะคะ เราก็จะอยู่ที่อายุอะค่ะ
ค่ะ
เราต้องการอายุที่ไม่เกิน
อืม
65 ปี เนื่องจากว่า
ค่ะ
ถ้าเกิน 65 ปีเนี่ยการทำงานต่างๆของหน้าที่ของอวัยวะก็จะสูญเสียไปตามอายุ ดังนั้นจึงข้อจำกัดคือต้องไม่เกิน 65 และอันที่ 2เนี่ยก็ต้องเป็นผู้ป่วยเสียชีวิตสมองตายเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไม่มีโรคติดเชื้อ เช่นโรคมะเร็ง โรคเรื้อรัง เบาหวานหัวใจ ไตความดันอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่เป็นทั้งโรคตับโรคสุราด้วย อันนี้ก็จะทำให้
อ๋อ
เพราะว่าโรคพวกนี้มันทำให้ฟังก์ชันหรือว่าการหน้าที่ของการอวัยวะนั้นน่ะ เขาไม่พร้อมที่จะให้คนอื่นนะคะ
อ๋อ ก็ต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย
ค่ะ และก็อีกข้อหนึ่งก็คือขอเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีติดเชื้อเรื่องของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเช่นไวรัสตับอักเสบบีหรือว่าโรคเอดส์ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ชัดเจน
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญคือจะต้องแจ้งเรื่องของการบริจาคเนี่ยให้กับบุคคลในครอบครัวได้รับรู้
อืม ค่ะเป็นข้อสำคัญไหมคะข้อนี้
เพื่อว่าใช่สำคัญมาก เพราะว่ามันมีเรื่องว่าเขาทำโดยที่เขาไม่ได้บอกญาติไว้
เพราะว่า อืม
เพราะฉะนั้นพอเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยทำให้ญาติเนี่ยไม่สามารถรับรู้แล้วก็ไม่ยอมในเรื่องการบริจาค อันนี้ก็ทำให้ล้มเหลวไปเป็นที่น่าเสียดายหลายเคสนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบนะคะว่าใครที่จะสามารถบริจาคอวัยวะได้แล้วทีนี้ถ้าคำว่าอวัยวะค่ะท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ถ้าเรารู้ๆทราบๆกันเนี่ยเราก็มักจะท่องกันว่าเราคนเราเนี่ยจะมีอวัยวะอยู่32แต่อวัยวะที่สามารถที่จะบริจาคได้แล้วก็สามารถนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอรับการบริจาคได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างคะพี่เป้คะ
ค่ะมีหลายอย่างเลยนะคะ อันแรกเลยที่สำคัญสามารถบริจาคหัวใจได้
ค่ะ
แล้วก็ไต
หัวใจ ค่ะ
เนี่ยได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็ปอดก็ทำได้ทั้งสองข้างด้วยค่ะ มีตับ
ค่ะ
มีตับอ่อน นอกจากนี้ยังมีเนื้อเยื่ออื่นๆที่ปลูกถ่ายได้นะ
ค่ะ
เป็นลิ้นหัวใจ
ค่ะ อ๋อ
หลอดเลือดผิวหนังกระดูกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ค่ะ และที่สำคัญที่อยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือกระจกตาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอวัยวะที่สามารถที่จะไปบริจาคได้
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราพูดกันตามเนื้อหาเลยถ้าแต่ละส่วนสามารถบริจาคเอาไปให้กับผู้ป่วยได้แต่ละท่านบางท่านอาจจะป่วยเป็นไต บางท่านอาจจะป่วยเป็นหัวใจบางท่านอาจจะต้องการ ดวงตาหรือว่ากระจกตาเท่ากับว่า
ค่ะ
เราหนึ่งคนที่บริจาคเนี่ยช่วยชีวิตคนได้
ทั้ง 8-9 คนเลยค่ะ
โอ้เยอะมากๆเลยนะคะพี่
ค่ะเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากๆเลยนะ
ถ้าได้ทั้งหมดนะคะ เราจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลต่อชีวิตให้กับผู้ที่ป่วยเพื่อต้องการรอรับอวัยวะอยู่เนี่ยทั้งหมด8-9
อืม
ราย ซึ่งก็มีปรากฏการณ์นี้มาแล้วนะคะ
โอ้โฮ ค่ะก็เป็นปรากฏการณ์ที่ประทับใจหลายๆเคสที่ถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสติดตามรับฟังข่าวสารเนาะคำถามที่จะถามพี่เป้ข้อต่อไปค่ะแล้วแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถแสดงความจำนงบริจาคทั้งอวัยวะ
ค่ะ
ดวงตา รวมไปถึงร่างกายเนี่ยได้หรือไม่คะพี่
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าการแสดงความจำนงบริจาคได้ทั้งหมดเพราะว่า เมื่อมีผู้บริจาคเนี่ยได้มีการเสียชีวิตเนี่ยแพทย์จะพิจารณาตามหลักวิชาการว่าเคสไหนจะใช้อวัยวะไหนไปต่อชีวิตได้บ้าง แล้วก็
ค่ะ
เมื่อมีการปลูกถ่ายอวัยวะแล้วเนี่ยก็สามารถนำ ร่างที่อยู่เนี่ยสามารถทำให้สมบูรณ์แบบเหมือนคนไข้ไม่ได้ถูกผ่าตัดออกไป
ค่ะ
แล้วก็ไปประกอบ
อืม
พิธีกรรมทางศาสนาได้ตามปกติเลยค่ะ
อ๋อก็คือสามารถที่จะบริจาคได้ทั้งหมด
ได้หมดเลย
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือก็วิธีการทางการแพทย์เนี่ย
ใช่
ก็ยังสามารถที่จะดูแล support ผู้บริจาครวมถึงครอบครัวได้อีกด้วย
ใช่ ใช่
ทีนี้ค่ะ ในส่วนที่จะย้อนถามพี่นิดนึงเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้คุยกันไป เกี่ยวกับการบริจาคเนี่ยค่ะสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่พี่เป้ได้แอบย้ำกันไว้นิดนึงเกี่ยวกับการที่จะแจ้ง ให้กับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวทราบเนี่ยข้อนี้เนี่ยในณปัจจุบันนี้ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็มีรายละเอียดทำไมถึงต้องแบบต้องแจ้งหรือว่าเป็นข้อเน้นย้ำเนี่ยคะพี่
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่ ผู้แสดงความจำนงได้เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เสียชีวิตไปเนี่ยแล้วเราได้รับรู้มาว่าเขาเคยทำความจำนงไว้เนี่ยเราสามารถที่จะ ต้องคุยกับญาติเนื่องจากว่าญาติต้องเซ็นใบยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าญาติไม่รู้ก็ไม่สามารถยินยอมเราได้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจัดเก็บได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีในกรณีที่ญาติไม่รู้แล้วมีไหมคะพี่อันนี้ขอถามนอกประเด็นนิดนึงว่าญาติรู้แต่ว่าญาติไม่ยินยอม
อ๋อ คือมีค่ะมีอยู่ที่หลักของความเชื่อ
ค่ะ
คือถ้าเขามีต้นทุนในเรื่องของความเชื่อเรื่องบาปบุญ
ค่ะ
แล้วก็ในต้นทุนของความเชื่อเรื่องการไม่เชื่อว่า ชาติเนี้ยไปไม่ครบอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าต้องปฏิเสธ
อ๋อ
กลัวว่าไปแล้วมันได้อวัยวะไปไม่ครบไปเกิดใหม่ก็จะไม่มีอวัยวะนั้นนะคะอันนี้เราก็ต้องขอชี้แจงเลยว่าไม่เกี่ยวกันนะคะชาตินี้ก็ชาตินี้ชาติหน้าก็ชาติหน้านะคะยิ่งสำคัญเลยล่ะเพราะว่าถ้าชาตินี้ทำบุญกุศลไว้ค่อนข้างที่เป็นบุญที่สูงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
รับรองเลยค่ะว่าชาติหน้าเกิดใหม่ก็จะได้ประสิทธิผลของการรับบุญเนี้ยไปต่อที่ชาติหน้าซึ่งจะ มีในเรื่องของความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเลยค่ะ
อืมอันนี้ถ้าเราพูดกันตามหลักของทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่พี่เป้บอกก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้มาคำถามต่อไปซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำถามที่มักจะพบกันบ่อยๆแล้วก็น่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจกันมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะสมองตายซึ่ง ความหมายนี้คืออะไรแล้วทำไมผู้บริจาคต้องเสียชีวิตจากภาวะสมองตายเท่านั้นจึงจะนำอวัยวะไปปลูกถ่ายได้คะพี่เป้
ก็คือว่าสมองตายก็คือภาวะที่แกนสมองถูกทำลายจน
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างสิ้นเชิงคือถูกทำลายถาวรเลยพูดง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ ทางการแพทย์เขาถือว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้รองรับโดยพรบปี 2540 นะคะซึ่งกฎหมายออกกำหนดชัดเจนว่า
ค่ะ
ผู้ที่มีภาวะแกนสมองตายถือว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตสมองตายค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ จะมีในเรื่องของหลังจากที่สมองตายแล้วเนี่ยก็จะมี ช่วงระยะเวลาหนึ่งต่อมาที่ มีการหมุนเวียนเลือดภายในร่างกายยังคงอยู่สัก 2-3 วันต่อมาในช่วงเวลานี้ก็คืออวัยวะสำคัญยังสามารถได้รับออกซิเจนจาก
อืม ค่ะ
การหมุนเวียนของเลือดในร่างกายอยู่เพราะฉะนั้นการทำงานของอวัยวะยังคงมีอยู่แต่ว่าจะมีอยู่ต่อเที่ยง
ค่ะ
3-4 วันเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่
ค่ะ
ช่วงเวลาทองในการบริจาคเลยค่ะถ้าได้อวัยวะช่วงนี้ก็สามารถที่จะไปต่อชีวิตได้เลยนะคะเพราะต่อจากนี้
ค่ะ
เลย 3-4 วันไปแล้วอ่ะหลังจากสมองตายหัวใจเขาก็จะหยุดเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำบุญหรืออะไรอ่ะเวลาของการที่เราได้สามารถที่จะ
อืม อ๋อ
ส่งผลภายภาคหน้าเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะคะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของญาติเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาการตัดสินใจได้น้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะจึงขอความเข้าใจด้วยว่าการที่สมองตายแต่หัวใจมันยังเต้นอยู่เห็นคลื่นไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องตกใจเพราะเขาจะอยู่กับเราอีกไม่นานเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของ
ค่ะของแพทย์
แพทย์ที่ออกมาด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะคุณหมอก็ต้องวินิจฉัยอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพ่ราะว่าทุกๆชีวิตมีค่า
ใช
ทุกๆคนเท่ากันนะคะนี่ก็เป็นความหมายของคำว่าภาวะสมองตายที่ทำให้พวกเราเนี่ยเข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้นว่าและเหตุใดนะทำไมถึงต้องเป็นช่วงนี้เท่านั้นถ้าเป็นไปจากอย่างอื่นไม่ได้หรอนี่แหละค่ะมันคือเหตุผลพี่เป้คะขอถามนิดนึงสมมุติว่าในกรณีที่เป็นเจ้าหญิงนิทราสามารถบริจาคอวัยวะได้หรือไม่คะพี่เป้คะ
ค่ะ ใช่ คืออย่างนี้นะคะขออธิบายนิดนึงเจ้าหญิงนิทราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่รู้สึกตัวแต่ว่าเขาหายใจเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เข้า
ค่ะ อืม ค่ะ
criteria หรือว่าไม่เข้าการวินิจฉัยสมองตายค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยคำตอบก็เป็นว่าไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหายใจเองก็ไม่ได้ทันทีค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราแต่หายใจเองได้
ค่ะใช่ ใช่
ก็ไม่สามารถบริจาคได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เกี่ยวกับการบริจาคนิดนึงค่ะขอถามพี่เป้ว่าสำหรับการบริจาคดวงตา กับการบริจาคอวัยวะเนี่ยค่ะพี่มันแตกต่างกันยังไงมั้งคะ
ค่ะก็คือ
แตกต่างกันแบบไหน
ดวงตาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราไม่เฉพาะเจาะจงว่าผู้บริจาคจะต้องเป็นสมองตายนะคะ
ค่ะ
ดวงตาเนี่ยจะใช้ผู้บริจาคที่ เป็นเสียชีวิตทั่วๆไปอะค่ะที่อายุไม่เกิน
ค่ะ
65 เหมือนกันแต่ว่าเสียชีวิตด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสภาพของตาเนี่ยสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ อ๋อ
เมื่อหลังจากที่ ญาติเนี่ยได้ตอบรับหรือว่าเซ็นยินยอมในการบริจาคให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะมีแพทย์มีจักษุแพทย์มาเช็คนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาเช็คดวงตาว่าสมบูรณ์ไหมสามารถบริจาคได้ไหมถ้ากรณีที่สมบูรณ์เนี่ยภายใน6ชั่วโมงแรกอะหลังจากเสียชีวิตนะคะเราจะจัดเก็บดวงตา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถทำที่โรงพยาบาลทั่วไปตามแต่ละจังหวัดได้เลยค่ะ
ค่ะสมมุติว่าบริจาคดวงตาอันนี้การนำไป บริจาคให้กับผู้ป่วยที่รอการรับบริจาคอยู่เนี่ยค่ะพี่
ค่ะ
จะใช้ทั้งดวงตาหรือว่าใช้ตรงส่วนไหนคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการจัดเก็บดวงตาเนี่ยถ้าต่างจังหวัดเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่จัดเก็บดวงตาเราก็จะใช้ดวงตาทั้งดวง
ค่ะ ค่ะ
ไปนะคะแต่ว่า
อ๋อ
ในทางป้องกันความน่ากลัวเราก็จะมีดวงตาปลอมอะค่ะใส่เข้าไปในแทนที่
ค่ะ อ๋อ
เมื่อเราเอาดวงตาไปแล้วเนี่ย เราส่งไปที่สภากาชาดไทยเป็นศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยอะนะคะเขาก็จะมีจักษุแพทย์ในการจัดเก็บกระจกตานะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือส่วนที่ใช้ของดวงตาก็จะคือ กระจกตา
ค่ะ
ดังนั้นอย่างกรณีว่าถ้าบุ๋มเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสงค์ที่จะบริจาคดวงตา
ค่ะ
สายตาสั้นสายตายาวบริจาคได้ไหมคะพี่
อ๋อได้ค่ะสายตาสั้นสายตายาวไม่เกี่ยวกันนะคะคือการบริจาคดวงตาเราเน้นให้ ผู้ที่มีตาบอดทั้งสองข้างแบบบอดสนิทนะคะได้รับดวงตาไปเพื่อให้มองเห็นแต่ส่วนของการสายตาสั้นเอียงเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกันกับกระจกตาค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงตาที่เราก็ถามเพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากการบริจาคอวัยวะนะคะเข้าสู่เรื่องเกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะกันต่อค่ะพี่เป้ค่ะสำหรับการบริจาคอวัยวะเนี่ยค่ะเราบริจาคไปแล้วอวัยวะที่ได้มีการจัดเก็บไปโดยคุณหมอแล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยค่ะก็จะ นำไปให้ใครที่ไหนยังไงบ้างคะพี่เป้
ค่ะก็จะไปให้ผู้ที่รออวัยวะซึ่งทำการ ลงทะเบียนไว้กับศูนย์อวัยวะนะคะของสภากาชาดไทยก็ได้ลงทะเบียนกันไว้แล้วศูนย์สภากาชาดไทยเนี่ยศูนย์อวัยวะก็จะเป็นคนจัดสรรให้แต่ละบุคคลที่ได้ลงทะเบียนไว้อะค่ะโดยที่เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าอวัยวะที่เราจัดเก็บไปอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะไปให้ใครเราจะรู้ไม่ได้ในทางทฤษฎีก็จะไม่ให้รู้อะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วในทางเดียวกัน ผู้ที่รับบริจาคจะทราบไหมคะว่ามาจากใคร
อ๋อไม่ทราบค่ะคือการให้ก็คือให้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าใครได้ค่ะ
ไปให้ใครอ๋อ
เป็นการให้แบบบริสุทธิ์เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนผู้รับก็จะไม่ทราบเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
รอรับบริจาคอวัยวะแล้วก็ได้ลงชื่อลงทะเบียนไว้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะนะคะก็จะเป็นผู้ป่วยที่อาจจะรอการปลูกถ่ายหัวใจ
ค่ะ
ปอดตับ แล้วแต่ว่าเขารออะไรอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ เสริมสักนิดนึงได้ไหมคะพี่อย่างที่พี่บอกว่าร่างกายหรือว่าอวัยวะของเราหนึ่งคนเนี่ยสามารถไปบริจาคได้ ให้กับคนได้ถึง
8 คนเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
8 คน อ่ะเรามาไล่กันสักนิดนึงก็เริ่มตั้งแต่
ค่ะหัวใจ
หัวใจอันนี้ให้1คน
1 คนค่ะไต 2นะคะ
หัวใจ1 คน ไต2ข้างให้ได้ 2คน
ค่ะ ค่ะตับ 1ชิ้นค่ะให้ 1 คนค่ะแล้วปอด2ข้างค่ะ
ค่ะ ให้ได้ 1 คน
ให้ได้2คน
อ๋อปอด2ข้างก็ได้2คน
ใช่
ไม่ต้องใช้คนเดียว
แล้ว ไม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือค่ะเนื้อเยื่อต่างๆสามารถ
ค่ะ ใช้2 คน อันนี้ เนื้อเยื่อต่างๆ
ค่ะเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะลิ้นหัวใจก็ถือว่าเป็นระบบเนื้อเยื่อนะคะ
ลิ้นหัวใจ
เรา ลิ้นหัวใจเฉพาะตัวลิ้นหัวใจเนี่ยสามารถไปให้กับผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจโดยตรงนะคะไม่ได้ให้หัวใจทั้งดวงคือสามารถถ้าให้หัวใจทั้งดวงไปแล้วก็ไปทั้งดวงแต่ว่ากรณีได้เฉพาะลิ้นก็ได้เฉพาะลิ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกกระดูกก็ยังได้นะคะเนื้อเยื่อกระดูกได้ด้วยก็มีหลายอย่างที่สามารถผ่องถ่ายไปได้ปลูกถ่ายตอนนี้วิทยาการการปลูกถ่ายเนี่ยของเราเนี่ยก้าวไกลมากนะคะ
กระดูกก็ได้ด้วย อ๋อ
เราจะสามารถทำอะไรได้มากกว่าสมัยก่อนนะคะ
ค่ะก็เท่ากับว่า1ชีวิตสามารถต่อชีวิตคนได้เท่าที่นับมือดูเนี่ยก็7 8 9
ใช
รวม่ถึงกระดูกก็ยังสามารถเอาไปปลูกถ่ายได้หรือว่าจะเป็น
ค่ะ เป็นลักษณะไขกระดูกอะค่ะ
ไขกระดูก
ค่ะ
อ๋อไขกระดูกเอาไปปลูกถ่ายได้แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆอีกนะคะก็มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในการต่อชีวิตแล้วก็ช่วยชีวิต เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วทีนี้สำหรับผู้บริจาคค่ะ สามารถระบุได้ไหมว่าจะบริจาคอวัยวะให้เฉพาะญาติได้หรือไม่คะพี่
ก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นอวัยวะทั่วๆไปอ่ะเราระบุไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะที่เขา
ค่ะ อ๋อ
คัดกรองไว้หรือว่าเขาเข้าคิวไว้
ค่ะ
ค่ะ ยกเว้นกรณีที่ผู้บริจาคอวัยวะที่มีอายุที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจะ บอกบางเรื่องเนี่ยสามารถที่จะเช่นพ่อให้ลูก
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าลูกให้แม่เฉพาะไต ได้ข้างเดียว
อ๋อ
นึกออกไหมคะ คือว่า
เฉพาะอย่างด้วย
เพราะว่าชีวิตของเราอ่ะมีไตสองข้าง
ค่ะ
ค่ะ เราสามารถตอนที่เรามีชีวิตอยู่เรายังไม่เสียชีวิตเนี่ยแต่เราอยากจะช่วยเหลือคนในครอบครัวเราที่ไม่มีไตคือไตสูญเสียหน้าที่หมดแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยเราสามารถบริจาคให้คนในครอบครัวสายตรงนะคะได้หนึ่งข้างเพื่อให้ไตเนี่ยไปช่วยกับอันนี้ก็คือสามารถระบุได้ในกรณีที่เป็นไตแต่อย่างอื่นเนี่ยจะไม่ได้ค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ
ไปกำหนดไม่ได้ค่ะ
เป็นกำหนดไม่ได้ขนาดนั้น
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าถ้ามีความประสงค์จะบริจาคให้กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
พี่น้องหรือว่าบุคคลในครอบครัว ก็จะมีการกำหนดชัดเจน
ต้องเป็นสายเลือดที่เป็นสายเลือดตรงอะค่ะเป็นพ่อลูกแม่
เดียวกันด้วยอ๋อ
หรือไม่ก็สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส แต่ว่ามันต้องมีการเข้ากันได้ของเนื้อเยื่อนะคะ
อันนี้ต้องตรวจด้วยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถูกระบุไว้ว่าคู่สมรสนั้นน่ะต้องแต่งงานกันมากกว่า3ปี
ด้วย
อันนี้ค่ะถูกระบุเข้าไปในข้อกำหนดค่ะ
อ๋อ มีการ ทำไมถึงต้อง3 ปีคะพี่กลัวกัน
เขาคงมีข้อมูลว่ามีความจำเป็นว่าคือไม่ใช่เพื่อการให้โดยผิดปกติเพราะถ้า 3ปีน่าจะมีความเชื่อว่าอันนี้เป็นสามีภรรยาที่แท้จริงอยู่กันจริงๆ
อืม ภรรยาจริง อ๋อ อยู่กันจริงๆ
ค่ะไม่ใช่มาหลอกจดทะเบียนแป๊บนึงแล้วเพื่อ อะไรอ่ะเพื่อจุดประสงค์ในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาป้องกันแบบนั้นแหละค่ะ
อืม ค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมไปนะคะ ว่าเราสามารถที่จะ ทำอะไรได้แบบไหนบ้างที่จะให้มันเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเรายังมีชีวิตอยู่
ใช่
แล้วมีความประสงค์จะบริจาค
ค่ะ
อวัยวะให้กับญาติเราที่กำลังป่วยหนักก็ต้องเป็นคนญาติสายตรงพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะ
สายตรง ค่ะ
และสมมุติว่าอันนี้ก็จะบอกสมมุติหรือเรื่องจริง อย่างตัวผู้ที่บริจาคอวัยวะไว้ แล้ว หากผู้บริจาคอวัยวะเสียชีวิตแล้ว ญาติควรที่จะทำอย่างไร ถึงจะถูกต้องเหมาะสมที่สุดคะพี่
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอะถ้าในเรื่องของการอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยจะ
สำหรับ ค่ะ ค่ะ
มีผู้ที่ทำหน้าที่เป็น ผู้ประสานโดยตรงเนี่ยก็จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับสภากาชาดก็ติดต่อประสานงานไปที่ขอแพทย์
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาทำ จัดเก็บอวัยวะแล้วก็ไปตัดต่อที่ จุฬาลงกรณ์นะคะอันนี้ก็คือทางเราอ่ะเจ้าของพื้นที่ก็คือโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เย็บหลังจากที่เขาตัด อวัยวะไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เหมือนเดิมสภาพเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ส่งคืน ญาติไปทำพิธีกรรมทางศาสนาตามปกติได้เลยค่ะอันนี้ญาติก็ไม่ต้อง
ค่ะ
วุ่นวายหรือว่ามีขั้นตอนอะไรเป็นพิเศษค่ะญาติก็รอเหมือนปกติเหมือนเสียชีวิตตามปกติอะค่ะถ้าสนใจนะคะเรามีช่องทางการแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตานะคะขอเชิญได้ที่ศูนย์รับบริจาคดวงตา
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรนะคะเราจะตั้งศูนย์บริจาคอวัยวะและดวงตาอยู่ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะคะขอประชาสัมพันธ์แทนสภากาชาดไทยเลยนะคะ
ค่ะ
ว่ามันมีใบสมัครที่สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยที่
อ๋อ
www.org organdonate นะคะ .in.th นะคะ
ค่ะ
สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้เลยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะใบสมัครก็จะเป็นหัวข้อเนี่ยก็จะบอกว่า
ค่ะ
เป็นใบแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะนะคะแล้วเราก็จะมีวันที่บริจาคแล้วก็ชื่อของเจ้าตัวที่จะบริจาคนะคะแล้วก็มีลงลายมือชื่อผู้บริจาคแล้วก็มีพยานอันนี้สามารถที่ลงรายละเอียดลงไปในใบแสดงความจำนงได้เลยนะคะอันนี้ขอเรียนเชิญชวนนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรณีที่มีข้อ สงสัยหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเราจะมีเบอร์โทรของศูนย์รับบริจาคอวัยวะนะคะ1666ค่ะเป็นเบอร์สายตรงไปนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงในการรับโทรศัพท์แล้วก็สามารถอธิบายข้อข้องใจทุกอย่างนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวสำหรับผู้ที่สนใจนะคะใครอยากจะบริจาคอวัยวะก็ตรงไปที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรก็ได้ที่ประชาสัมพันธ์หรือจะไปที่เว็บไซต์ของสภากาชาดไทยตามที่พี่เป้ได้อธิบายได้ฟังให้ฟังกันไปเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะสำหรับช่วงเวลาของรายการท่องโลกสุขภาพกับโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเราก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันบริจาคอวัยวะกันเยอะๆเนาะหนึ่งคนให้หลายคนก็จะรอดแล้วก็ช่วยชีวิตคนอื่นนะคะสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้รับเนี่ยได้หลายคนหลายท่านเลยทีเดียว
ขอเน้นย้ำนิดนึงนะคะ
ค่ะ
กรณีที่เราได้ ได้บัตรนะคะบัตรแสดงความจำนงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราได้แล้วอะขอให้พกติดตัวไปด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะบัตรบริจาคอวัยวะเพราะเนื่องจากว่ากรณีที่เราออกจากบ้านไป
ค่ะ
ก็ถ้าเรามีบัตรไว้คู่ตัวเนี่ยทำให้สื่อสารให้คนที่เขาไม่รู้อย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยเขาสามารถที่จะเห็นชัดเจนเลยอ๋อมีบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้รีบกันช่วย
อ๋อ อา
ช่วยดูแลอวัยวะให้สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้จัดเก็บตามข้อที่มีความตามต้องการได้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ให้เป็นไปตามประสงค์ของผู้บริจาคได้อย่างเต็ม
ค่ะ
100% มากที่สุดนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใครมีบัตรแล้วก็อย่าลืม
พกติดตัว
พกติดตัวด้วยนะท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการของเราได้เป็นประจำทุกๆวันพุธ
อืม
11 น.จนถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุ Spice FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์อำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทแล้วก็ยังสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจจากโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรได้ทางหน้า Facebook Fanpage โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพจกันเอาไว้ด้วยนะคะหวังว่าทุกๆเรื่องราวแล้วก็ประเด็นข่าวสารในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ